ครับผม เวฟ110ครับ แต่ใส่ท่อของ125ครับ ท่อผ่าครับซื้อมาครับ แต่ว่าอันนี้ท่อผ่านะ ผมซื้อมาแต่ว่าเสียงไม่ค่อยดีครับ เสียงมันป้องแป้งป้องแป้งครับ ก็เลยเอามาผ่าใหม่ใส่ไส้ใหม่ครับ แล้วก็ใส่ปลายใหม่ครับ ปลายนี้ทำเองครับ ไม่เห็นไส้ข้างใน ข้างในเป็นแป๊บนะครับ แป๊บผ่าทำเองครับ นี่ครับท่อ รถไม่สวยแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูเสียงท่อครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวอยากให้ฟังครับ นี่แป๊บนึงครับ ฟังนะครับ
เอาเลยครับ
ตัดรอบตัดรอบ ครับผม
ครับ
แค่นี้นะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับผม